ม่สีนวลชาแนลสวัสดีค่ะทุกคนโอ้โหทุกคนเสียงแอดมินไม่ค่อยดีเลยวันนี้อะเจอก,กันนะฮะลาววัฒนาแนละแอดมินก็หยุดไป2วันเลยเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะไม่ได้พากเสียงเลยพักผ่อนนะ,ะทุกคนก่อนที่จะรับชมเนแนวทางย้ำเตือนทุกคลิปไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันดูแนวทางโปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมวันศุกร์ที่แล้วเล่ตารางไม่เข้าและต้องขออภัยมากๆเลยนะคะผลลาวออก สามห้าศูนย์เก้านะคะทุกคนโอ้เลขสวยมากเลยวันศุกร์ไม่ได้ลงแนวทางให้หลายใบเลยเนะี่ยเพราะว่ามีเรื่องงานสองสามทุ่มต้องขออภัยเนะ่พอดีว่ามีงานด่วนนะีก็เลยไม่ค่อยได้ทําคลิปแวะมาทําคลิปให้คือว่าจะลงไปสองคลิปนะแต่ว่าแนาวทางก็ไม่ครบต้องขออภัยสมาชิกมากๆเลยนะคะอดูนะคะเลขตารางนะคะเรานี่อย่าลืมนะว่าวันศุกร์ตารางหลุดขออภัยมากๆค่ะ วันนี้20ตุลาคมนะทุกคนโอ้โหแป๊บเดียว20ล่ละเดี๋ยวก็จะหมดเดือนตุลาคมแล้วเนาะเวลาเดินเร็วมากเลยวันนี้ข้างแรม13าค่ำเดือน11ปีมะเสิงเลขตารางนะคะฝากพิจรารณาต่อละกันเนาะมีเข้ามีหลุด249605นะคะ2 4 9 6 0แล้วก็ห้าแอดมินฝากจับเลขตารางวันนี้ด้วยวันนี้วันจันทร์ ฝากพี่ๆพีเจนาด้วยนะคะทางเข้าแล้วก็หลุดเนาะอืฝากเป็นกําลังใจให้อดมินด้วยนะคะทำหลายอย่าง,งเสือเกินแล้วก็เป็นกําลังใจให้สมาชิกทุกคนคะ่24นะ249605นะช่วยกันจำในคลิปแรกเดี๋ยวยังไงคลิปที่2แ d อด n มินจะมาไล่อ่านนะคะว่าจสมาชิก<ๆ>จับเลขไหนกันเยอะนะคะหรือว่าใช้ตัวเด่นตัวไหนกันเยอะนะคะ ตารางตำราว20ตุลาคมวันนี้วันจันทร์นะคะ249605ค่ะาาดูแนวทางนะคะอันนี้เราแอดเจริญเนาะวันศุกร์ที่แล้ว17ตุลาคมนะคะตัวเด่นเข้าที่3นะ3 5นะทุกคนก็สอบผ่านเอามาล่างค่ะแอดเจริญน,นี่ก็สถิติเราพัฒนาดีเหมือนกันนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่ควรติดตามนะทุกคน แนวทางเข้าดีนะคะมาดูของวัดวันที่20วันนี้วันจันทร์นะวันนี้นี้ก็ทํางานอีกแล้วทุกคนโอ้ขี้เกียจทำงานแล้วนะคะแต่ว่าชีวิตมันต้องไปต่อเนาะ,ะเอามาดูราวพัฒนานะคะอาจารย์วันนี้เด่น7แล้วก็8ชุดจับคู่8-3-8-4-8-2-8-9อ่ะช้าๆหน่อย8-3-8-4-8-2-8-9 7-3-7-4-7-2-7-9 วงกลม4ี่คู่นั้นเป็นตัวเน้นนะคะทุกคนโอเคนะวิน7 8 3 4 2 9นะคะพิจารณาทั้งชุดไปเลยนะ,ะหรือว่าใครจะดูแค่ชุดจับคู่ก็ได้นะคะใครสายวิ่งสายรุดก,ก็ดูตัวเด่นของอ่แอดเจริญได้ค่ะต่อด้วยพี่ควายคนโก้นะคะพี่ควายคนโก้นะอ่ะ ไม่เข้าเนาะตัวเด่นก็ไม่เข้าชุดจับคู่ไม่เข้านะของวันศุกร์ที่แล้วมาดูยี่สิบตุลาคมพี่ควายคนโกนนะคะสามตัวสามเก้าแปดนะแอดมินไล่อ่านจากบนลงล่างจับคู่เก้าสามเก้าแปดสามแปดเม็ดเดียวเก้าสองเอา,าใรชอบเลขเก้าตามพี่ควายได้เนาะแล้วก็วิ่งคือเก้านะคะ สตัวเพิ่มเติมอีกคือ492แล้วก็254ตามต่อละคันนะคะสำหรับแฟนคลับพี่ควายคนโก้ค่ะต่อด้วยนะคะแนวทางของไทเกอร์น,นะคะทุกคนอ่ะไม่ได้มีเชื่อเจ้าของแนวทางเนาะแต่ว่าจำจวหนังสือแล้วก็ภาพ้พลังเอาละกันนะคะคุณคุณของงวดวันศุกร์ที่17ตุลาคม <ๆ S 1> เขาจับคู่ให้ไม่เข้านะคะแต่ว่าพี่วินเห็นไหมทุกคนสีแดงแดง90นี่ให้มา อะยังโอเคอยู่เนาะอะ,อะตามต่อให้นะคะเราพัฒนาไทเกอร์วันนี้วินนะคะหกแปดสี่ห้าเก้าแปดสี่ห้าเนาะหกกลับเก้านะคะเก้ากลับหัวหกโอเคนะจับคู่นะคะไทเกอร์มีเก้าแปดเก้าสี่เก้าห้าแปดสี่แปดห้าแล้วก็สี่ห้านะคะเก้าแปดเก้าสี่ 9ก้าห้าแดสี่แล้วก็4 5ค่ะต่อด้วยนะคะแนวทางของแอดมินเอสนะคะดูชุดงบน้อยก่อนเนาะตัวเด่นเข้านะทุกคน9เข้าจับคู่4คู่งบน้อยไม่เข้านะคะมาดู20ตัวลานะงบน้อยของแอดมิ S, นเอสนะวิ่งรูด1แล้วก็2เน้นที่1จับคู่1 5 1 7 2 5แล้วก็2 7นะคะ สีคู่งบน้อยนะทุกคน1 5 1 7 2 5 2 7ค่ะแล้วก็ชุดเต็มนะคะแอดมินเนัดหลุดเหมือนกัน,นะคะทุกคนของอวันวันศุกร์ที่แล้วอาตามต่อให้นะชุดเต็มเราพัฒนาของแอดมินเวันนี้ก็มี1 0 1 2 1 4 1 6 1 8 2 0 2 2 2 4 2 6แล้วก็2 8นะคะ ชุดเต็มงบน้อยนะคะแอดมินเอสต่อไปอาจารย์ธนาค่ะทุกคน17ตุลาคมสำหรับตัวเด่น3นะคะข้าอะอาจารย์ธนาสอบผ่านนะคะวันสุกที่แล้วเนาะ,ะให้5 3นะคะซึ่งก็ให้ตัวกลับนะคะมาล่าง3 5ค่ะเอามาดูของวันวันที่20ตุลาคมนะคะอาจารย์ธนาให้เด่นเรลาพัฒนาคือเด่น8แล้วก็1จับคู่ที่68 58 61 51 6 2แล้วก็5 2นะคะ6 8 5 8 6 1 5 1 6 2แล้วก็5 2ค่ะ3ตัว2 6 8แล้วก็8 6 8ค่ะสมาชิกอาฟาพ,พิจนาด้วยค่ะต่อด้วยนะคะอาจารย์สุพรรณอาจารย์สุพรรณมาแค่เด่นนะทุกคนจับคู่ไม่เข้านะคะเด่นศูนย์นะคะที่มาเอามาดูงวดวันจันทร์ที่20ตุลาคมวันนี้ ตัววิ่งนะคะคือ7แล้วก็4 4ตัววินห้าเจค่ะ3ตัว4 5 7แล้วก็5 6 4จับคู่4 7 5 7 6 7 3 4 5 4 6 4นะคะเน้นที่5 7แล้วก็6 4เบอร์ที่7 7แล้วก็4 4ค่ะทุกคนเราพัฒนาอาจารย์สุพรรณนะแล้วก็มาอุค่ะ เมาว,วันศุกร์เจ้าของแนวทางไม่ได้ปล่อยมานะทุกคนก็คือจําได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วปล่อยแค้งวัวันจันทร์วันพุธนะคะวันศุกร์ที่17บ็ดตุลาคมไม่ได้ปล่อยแอนะมีนําเสนอของวันจันทร์ที่20เลยนะมาอุนะคะเด่น6เด่น7ชุดจับคู่ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสองห้าหกหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองหกแล้วก็หกเจ็ดนะคะลาวพัฒนา20 ตุลาคมมาอุอุอะมาก็ลวพัฒนาแอสเซทฐานนะคะทุกคนอันดูของงวดวันศุกร์ที่17นะคะใบงวดเก่าซ้ายมือแอดมินจะพยายามเทียบเก่าเทียบใหม่ให้ได้ผีจนานานะคะ,คะเออเข้าไหมทุกคนลาวสี่ตัว350หากอ่ะไม่เข้านะคะมาดูของงวดวันนี้นะ20ตุลาคมวันจันทร์อันสดใสแอสเซทฐานนะให้วิ่งรูด2แล้วก็ศูนย์ จับคู่ให้2คู่ทุกคน20แล้วก็54ชอบ2อชอบ5้พิจารณาแอสเซทาก็นะะแนวทางนะคะยายเทราพารวยค่ะทุกคนสุขหันษาให้เด่นวิน3 4761อันหลุดนะจ๊ะผลลาว3509นะคะรู้สึกว่าเหมือนวันศุกร์ที่แล้วเด่นวินยายเทราไปชนกับเลขตารางแอดมินเลขตารางแอดมินก็ไม่เข้านะทุกคน ของคุณยายก็รดขออภัยด้วยนะคะอะดูจานอันสดใสนะคะเมียนประเมียนประวันนี้นะคะยตุลาคมใบขวามือคุณยายเทรานะ,ะสูตรยายให้เด่นวิน7 5 0ดห้มีตัวเลข7ตัวเลขห้าตัวเลขศูนตัวเลข2ตัวเลขสี่ ใครจะตามคุณยายคัดเล่นเอาพิจารณาเอาไปชนกันกลับไปแนวทางอื่นเอาได้นะคะก็คลิปนี้เป็นคลิปช่วงเช้าอยู่นะทุกคนก็พยายามเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะอ่ะอีกสักหนึ่งแนวทางนะทุกคนสายตรงต่างแดนนะแอดมินจะใส่น้าปกแค่ลาวต่างแดนก็พอหรือว่าต่างแดนพอนะชื่อมันยาวไปเดี๋ยวมันใส่น้าปกไม่พอนะรู้สึกว่าเข้าดีีค่ะทุกคน สุกที่แล้วนะเด่น5มาจับคู่ให้5-3ซึ่งก็เป็นตัวกลับมาล่างนะล่างออก3-5มาดูของงวดวันจันทร์ที่2 0ตุลาคมทุกคนดูชุด3ตัว5-3-7-9-3-6แล้วก็7-5-5ตัวเด่นเขาให้มา2ตัวนะคือเด่น3เด่น7จับคู่3-1-3-4-3-5-3-9จับคู่7-4-7-5 7-6แล้วก็7-8นะคะโอเคนะทุกคนนะให้เด่นมา2ตัวแล้วก็ชุดจับคู่ลองเอาไปคัดๆเล่นดูนะคะแนวทางนี้ก็เข้าดีเหมือนกันฝากพี่จ้านาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่สีนวลชาแนลฝากพี่พี่ดูโฆษณาซัสพอร์ตช่องด้วยนะคะเพราะว่าหลายใบแนวทางได้มาฟรีนะคะหลากหลายก็มีเสียเงินมานำเสนอบ้างนะคะ ยังไงฝากซัพพอร์ช่องด้วยการดูโฆษณากดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้แอดมินหรือว่าจะไม่อยากฟังเสียงแอดมินเปิดเปิด u t u b e ทิ้งไว้นะคะเปิด YouTube ทิ้งไว้ก็ได้นะทุกคนโอเคนะ <laughs> อนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่สีนวลชาแนลสวัสดีค่ะ